The light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
ไม่นะคุณเซฟไปแล้ว
โอเค thank you ครับผมครับ
ครับ
เฮ้ยผมขออาหารหน่อยผมจะวิ่งไม่ได้แล้ว เหลือ4 หลอด
โอ้ my god
โอเค
โอ้ย
ครับต่อไปฮะ
โอ้โหคิดอัดหน้าเลย
โอเค part สาม
โอเคขอบคุณ
แล้วก็อยู่ในเตาอีกอะ
ไป
part 3 part 2ดิ
สามแล้ว
part สามดิ
มาสาม
เออ part 3แล้ว ผมไม่ลืม เมา part 3แล้ว
น่ากลัว
จะตายนะ
ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ย
เรายังไม่ตายนะฮะเรายังคงอยู่ดีครบ32ประการ
เสียวตูดเลย นะ แน่ใจว่าครบ
เฮ้ยเจอเพชรเจอ
ต้องอยู่กับสีเขียวจอมซนเหมือนเดิม
แหมจะพูดว่าเจอเพชรเจอเหล็ก
หมดแล้ว
ทีมแดงมีแก๊ปด้วยอ่ะโอ้
เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกได้ยินเสียงซอมบี้วะหรือผมคิดเอง
ผมคิดหนักเลยว่าสีแดงของไงเนี่ย
อืมนั่นดิ
สีแดงอ่ะผมว่าตัวแต่งคือเขาได้
เออใช่
แข็งเลยนะ
สีแดง
โหดมากอะจริง
เฮ้ย
ตอนนี้ยังไม่พร้อมจะเจอทีมอะไร
สี
ช่วง
สักทีมเลย
แดงอยู่ตรงไหน
นี้ผมนี่เทพมากเลยกาเวลทับใส่หัวไม่ตายนี่เพราะโดดหลบทันอยู่
ผมอยู่
ตาย
ผมไม่
Y เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอน
เจอผมได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะ
Y 12เนี่ยโอ้
ระวังนะ
ข้างล่างนี่สีส้มเหรอเอาจริงปะ
แล้ว
หึใช่เหรอลงข้างล่างเหรอ
ข้างบนหรือข้างล่างตอนนั้นคุณเซฟ
ผมเจอข้างบนผมเจอข้างบน
ฮะ
ข้างบนเหรอ เฮ้ยกดชิปไว้เลยกดชิปไปเลยเขาอาจจะยังไม่เห็นเรา
ครับ
โอเค
อย่าให้เขาตุยตูดได้ก็พอ Y Y Y 15 Y 15
คิดหนักว่ะ
โอ้เอาไงดี
เจออะไรเนี่ย
อาวุธก็มีสู้เขาด้วย
เฮ้ย
ต้องลงไปอีกนิด
อ้าว
อะไรเจออะไรอีก
หมดแล้ว
มาดูนี่ดิ
ไปเลยไหมคุณเจม
อย่าพูดให้เสียวหลังได้ไหม
มาดูนี่ดิ มานี่กัน
เดี๋ยวโยนแอปเปิลทิ้งทำไม What the
นี่มันทางไปเรวีนเลยนี่โอ้โหไม่ไปละ
Y 15 แล้วฮะ โอเค
ไม่ไปหรอก
ขุดสองด้านเลยแล้วกันนะ
เจอทางแยกไปเรวีน
ขอขุดด้านนี้ คุณที่ควรจะพังแล้วว่ะเฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็ก
เดี๋ยวผมไปทางนี้แล้วกัน
นี่อะไร
เสี่ยวกาเวลทับหัวมากเดี๋ยว ปักทอไว้นะ
ตอนนี้ทำโล่ได้ยัง
ผมว่าน่าจะทำได้แล้วแหละโล่เราใช้แค่นิดเดียว
โล่มันค้ามยังไงอะ
ก็วางไอ้เนี่ยเหล็กไว้ที่ช่อง อันนี้ช่องขวาช่องด้านบนอะ ช่องที่สอง แล้วที่เหลือก็คราฟเป็นรูปตัว Y ฮะ หรือตัว V วะผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
โอเคครับเดี๋ยวลองดูก่อน
เดี๋ยวผมลองคราฟดูเลยแล้วกัน หน้าไม่แดงรู้สึกรอบนี้โล่งใจ
หน้า เริ่มแดงแล้วว่ะของผมอะ
รอบนี้โล่งใจ
ผม
โล่งใจขึ้นมา
เฮ้ยผมไม่มีไม้เลยอ่ะคุณ
ผมมีอยู่ 43 อัน
แฮมเอ้ยคุณฮามะผมขอสัก8ก็พอ
เอากี่อันครับ
ขอ8พอ
โอเคครับ
โอเคฮะ ขอบคุณฮะ เอ้าแล้วเอาไม้มาปิดทำไม ได้ ผมคุณทำได้ยังอ่ะ เดี๋ยวจะให้ผมทำให้
อย่างเลย
อุ้ย
อ่า
ถ้าคุณจะให้ผมทำให้คุณเอาเหล็กมาคุณเร็วมา
โอเคได้แล้วครับ
เอาเหล็กมาให้ผมเอาเหล็กมาให้ผม
น่าอยู่ในเตา
แล้ว
เต็มที่เว้ย
เนี่ย
เหล็ก เฮ้ยเผาเรื่องของผมไปเลยของผมก็มีอยู่
โอเค
คุณขุดตรงไปเลยนะเราจะได้หาเพชรได้ง่ายๆประมาณ115นี่แหละน่าจะเจอ
ครับผม
เฮ้ยผมทำที่ครับที่ขุดพังก่อน
เดี๋ยว
โอ้เจอทองแล้วเย่ได้แก๊ปแล้ว
จริงเหรอเย่
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับ
ขอดิ <laughs> ขอดิ
เดี๋ยวคนเอาให้คนใกล้ตายกินนะผม
โอ้แหลกมาก
ผมไง
ยัง safety ตัวเองอยู่เลย
โอ
ผมเนี่ยใกล้ตายเสร็จแล้ว
้
ทุกคนพยายามอย่าบวกกับมันนะฮะอันตราย
ทำแก๊ปได้กี่ลูกอะ
ขอเจอเพชร
โอ้
เจอเพชรสรุป
ลูกหนึ่งครับ
เจอเพชรใน part 2ทุกคนนี่เริ่มไปกันแล้ว
ขอดิ ใช่
ไปโคตรไว
ที่ไหนอะขอหน่อย
ชิ้นด้านหน้าของขอเป็นนี้ได้ปะขอเป็น18ได้ไหม
ได้ก็ซีซั่นหน้าจะเป็น 1.8 แล้วตั้งใจอยู่แล้ว
เย่
ซีซั่นนี้มันตายไว
โอเค
ซีซั่นนี้ไม่ไหวอะผมไม่ถนัด
เดือนหน้าขอมาร่วมอีกได้ไหมเนี่ย
ไม่ไหวจริงๆ 8
ก็ซีซั่นหน้าถ้าเกิดใครมีดีเทลอาจจะได้รวมนะ เพราะ
ผมไงดีแท้
คนที่ไม่มีดีเทล
มี
จะตัดปัญหานี้ออกไปเลย มันจะได้ไม่ต้องไปลง plugin อะไรให้เสียเวลา
ผมไงดีแท้ โอเค
อ้าว
ได้แก๊ปแล้วครับใครจะเอาแก๊ปครับ
GG
ผมอยู่ไหนอะ
ม่วงเหลือ 2 คน
จีจีครับจีจี
อยู่ไหนอะ
ทีมม่วงหลับ
ผมอยู่ใต้ดินเลยอะ
อ้าว ไม่ไปเอา
ทีมม่วงน่าจะดับได้อีกคนหนึ่งตอนนี้
บอกขอพิกัดหน่อยครับพิกัด
อยู่-57 y 40 40 40เท่าไหร่วะ
57เลยเหรอ
อ่า-166ละ
โอเคของผม
y 13
YZ นะ197แล้วก็13แล้วก็162
97 7 นี่ลบหรือว่าบวก
ทำไมผมรู้สึกเสียงลาวาด้านใต้ปะ
ลบหรือว่าบวกครับ197
ไม่ใช่ลาวานี่หว่ามันเป็นโค
โอเค
อ้าง
แกปเปิลหนึ่งลูกฮัลโหลครับ
197นี่ลบหรือว่าบวก
ลบ197ลบ197ลืมบอก
โอเค Z ล่ะ
Z เหรอ Z 105 158
โอเค
158
มาผิดทาง
ผมเจอโคเยอะมากเลย บ้านนี้เอาไปขายเป็นลังได้แล้วได้1 stack อันเนี้ย เจอเพชรทะลุ
โอ้
เราพวกเราจะได้แบบ
พอเนี่ย
มีกินเป็นสุขอยู่สุขและสบาย
เหล็กเลย
ไม่มีโคมั่ง
นั่นสิ
แต่นี่
เอามาขอหน่อยดิ
เลือดยังไม่ลดเลยเหรอครับ
อืม
มา
ให้หาเจอบ้าง
โอ้เจอแล้ว
ทองทอง้
เย
ฮะเจอเพชรเหรอ
เจอแกพอเอ้ยเจอทอง
ทองทอง
นึกว่าเจอเพชร
แกบ
แต่เจอทองก็ดีละ
โอเคแต่ผมไม่มีแอปเปิลอะแอปเปิลไม่เจออะ
ผมยังไม่เจอเลยฮะ
อยู่ผม อยู่
โอเค
เฮ้ยผมเจอ redstone แล้วว่ะน่าจะไกล bedrock อะ
อยู่ไหนนอ
เย่
คุณแถว bedrock อะน่าจะเจอเพชรได้เร็ว
อ่า
แถวเราว่า เนี่ยผมเจอ bedrock อะ
ทำแก๊ปได้สองลูกครับพ่อ
งงกับพิกัดมากเลย
เอ๊ะเรามาแบบ
ดูที่ X ฮะดูที่ X อย่าไปดูที่ Y
ครับ ดู X กับ Z อยู่นะ
เขาบอกว่าถ้า
เฮ้ย
เออ
อันเนี้ย
อุ้ยลาวาเออ
อะไรครับ อ้าว
อืม
บอกแล้วอย่าขุดดิ่งใจเย็น
ไม่ได้ดิ่งนะ ลื่นเหมือนจะลื่น
งั้น
ไม่
งั้นผมกินแอปเปิลทองเลยนะ
ครับ
โอ้งั้นก็ลาก่อยฮะ
ให้ผมด้วยดิ
จีจีเลย
ไม่
โอเคได้มัน
มีไหม
เฮ้ย
ทองเหรอไหม
ได
พาร์ทสอ้งอีกแล้ว
ได้มี
โอเคฮะขึ้นข้างบน
ขาดอีกสาม
ขอแอปหน่อยขอแอปหน่อย
เลย
โอเคครับ
แอปเปิลหน่อยดิ
อ้าวผมทำชุดเกราะโอ้ตายตายตายผมลืมไปว่าผมจะ
โชคดีครับทุกคน
บายบายฮะผมจะจดจำความกล้า
ทำไมครับ
ให้ผมคนก่อน
หาญของคุณที่โดดลงไป
โดดลงไป
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่พอว่ะ
ผมแหลกอ่ะ
ทำที่ขุดไม่ได้อะ ไม่นะตอนนี้เราเสียพลไป
เฮ้ยแหลก
ตอนนี้ผมว่าทีมสีแดงเนี่ย
อ๋อ
ทีมสีแดงเนี่ยคุณมิกแกเลือดไม่ลดเลย
เอาแล้วผม อันนี้อ่ะ
เฮ้ยผมต้องเอาเหล็กไปเผา
มีแอปเปิลให้ผมไหม
เอาขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งขุดมาเจอนะขอร้อง
แอปเปิลทองอ่ะ
ตอนนี้เหลือใครบ้างเนี่ย
ผมมีแอปเปิลสองลูกฮะเอาไหมครับ
ฮัลโหล
เอาให้หน่อย ลูกหนึ่ง
นี่ครับ
ไปไวมากเคมไวไปไวมาก
เดี๋ยวจะไว้กินทีหลังตอนที่เลือดเราเหลือน้อยกว่านี้
ขอ เล็กแค่อันเดียว เล็กแค่อันเดียว
โอ้ค่อยกินต
แล้วเดี๋ยวนะแล้ว
อนจะบวก
ไม่บวกอ่ะ
อาหารผมจะหาจากไหนวะเนี่ยตายแล้ว
อาหารเนาะ
อือหือ
อาหารโอ้ โหเราผมมีอยู่
แล้วไม้ผมมาหาจากไหนวะเนี่ยอ๋อตายไปหมดแล้วคนที่จะฝากฝังทุกอย่าง ขุดไม้ ผมไม่ได้เก็บไม้ไปเลยอ่ะผมขุดดิ่งมาเพื่อเอาไอ้นี่อย่างเดียวเลย ใครพอจะมีไม้บ้างฮะ
ผมมีอยู่
ผมไม่อยากขึ้นไปด้านบนเลยว่ะผมว่าผมน่าจะเจอกับ
ผมก็มีอยู่
ผมน่าจะพบกับโชคชะตากรรมโหดร้าย ผมทำที่ขุดไม่ได้อะทำไงดี
เอ่อ
เดี๋ยว
จิบละ
ผมขึ้นไป
มีนี่อยู่นี่หว่า
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ผม
คุณเว็บ
โอ้ย ไม่ติดเนี่ย
เหลือกัน 3คนโอ้
<laughs> ติดหัวติด ตายแล้วนี่เป็นข้อเสียของผมนะที่ไม่ยอมขุดไม้มาขุดแต่
ฮะ
หินกับเหล็ก
โอเค
โอ้ย ผมอยู่ด้านล่างเนี่ย
โอ้
ตายแล้ว ผมอยู่ด้านล่างเลยขึ้นมาด้าน
เล็กเสร็จแล้วเนี่ย
พี่มีครับขอไอ้นี่หน่อยขอพิกัดหน่อยครับ
บนขึ้นมาด้านบน อุ้ยอุ้ยอุ้ยดาวเนปจูนเริ่มลดเฮ้ยหรือเขาเพิ่มวะ หรือเขาทำต้นทองกันแล้วอ่ะ น่ากลัว เขาเลื่อนรถนี่ว่ะไม่ได้เพิ่ม เฮ้ยโอ้โห ตอนหน้า
อะไรครับ
อะไร
โอ้ผมขุดถึง bedrock แล้วเนี่ย What the
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วเนี่ย
Golden Apple ต่อหน้าเลยฮะ คุณ
โอ้
ฮะ
นั่นน่ะ
ลาวาครับ
เขาเจอแล้วอ่ะเอ้าเจอลาวาเหรอไหนไหนไหน
ครับผม
ใครใครนี่บ้างอ่ะ
นี่
เดี๋ยวผมจะทำ นะ
ไหนใครพอมีไม้บ้างเร็วๆขอหน่อย
วางลาวา
ผมต้องใช้จริง
ผมเนี่ยเยอะเลย
Hibiya อยู่ไหนเนี่ย
ๆผมอยู่ด้านบนเนี่ย
<laughs> อยู่ด้านบนผมอยู่ Y เท่าไหร่เนี่ย Y 10เนี่ยโอ้
แล้วนี่ใครขุดดิ่งลงไปวะเนี่ย
โอ้ย น่าจะซากศพของ เมื่อกี้เนี่ย
พี่แกขุดดิ่งลงไปทำไมวะ อยู่ Y เท่าไหร่อะ
อยู่ Y 10ครับ
Y 10
ตอนนั้นเราเจอลาวาตรงไหนวะ
โอ้โห
นี่ผมเจอระวังเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเจอแล้วใช่ป่ะโอเค
ง่ายจะละ ลาวามาก่อน จะละ
ผม
อยู่ไหนอะ
ถ้าเจอลาวาแถวๆนี้ก็น่าจะมีเนี่ย
วิ่งตาม
ดันกันไม่ได้ใช่ไหม
โอ้เอาแล้วส้มกับโพส้มกับชมพู
จะ วางน้ำเลยโอเค
อยู่ไหนกันเนี่ยโอ้อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าวบวกกันแล้วบวกกันแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่อาร์ตายแล้วเย็ด ไปอาร์มคุงอาร์มคุงโอ้โหอาร์มคุงเดี้ยงอีกหนึ่ง เอาแล้วโอ
โอ้โหจังหวะนี้
โหด้ว่ะ
ระหว่างสีส้มกับสีชมพู
สีส้มมาได้ว่ะ
เขาบอกสีชมพูมีชัยนะฮะคำว่าชนะเนี่ยของคุณเนี่ยมันคือตายนะฮะ
เอาว่า
นี่แต่ผมไม่เจอมันอยู่ตรงไหนนะ Y10 เหรอ
เมื่อไหร่เราอาจจะหมด
เอาพิกัด x ได้ไหมพิกัด x
เอ็กเหรออยู่-179ครับ
179โอ้โหแม่งไกลจากผมเลย
178ละ Hibiya อยู่ไหนอะเอ็กอะ
ผมอยู่ 157เนี่ย
โอ้ ไม่ไกลนะอ๋อ 157เหรอ
โอ้โห มีคนคิดไป Nether หาเรื่องฆ่าตัวตายแล้วคุณเบน คุณเบนเขาจะไปเอาเวลแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น179เหรอ
หรือไม่ก็ ไป
ไปขึ้นไปดีไหมวะ ตายแล้ว
Hit the ground too hard what the เหรอ
ขอ
อ้าว ก็เขาสู้ไม่ไหวเขาก็เลยโดดแม่มเบย โอ้โหไปแล้วนะฮะ สีชมพูจะ GG แล้วฮะ
หมดหวังจริง
สีส้มเหลือคนเดียวฮะโอ้โหลุมแม่งเลยดีกว่าอย่างนี้
สีส้มน่าจะ ตอนนี้สีฟ้าก็หลับไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เอออะไร
ทำไม ไม่ใช่ name tag ไม่ใช่ name tag ผมสังเกตเหมือนเห็น name tag ยังเช้าอยู่เลยอ่ะ
โอ้
เพชรอยู่ไหนเพชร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 กูขอสักเม็ดหนึ่งก็ได้ของสามเม็ดเนี่ย
อ้าว
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเองเหรอ
เดี๋ยวคุณเจนไปไหนนะ
เม็ดไม่รู้ทำอะไรได้
เออ
ร้อยเท่าไหร่
100 200ละ197ก็ได้
200 297
ไม่มา197ก็ได้เพราะอยู่แถวแถวนี้
เอา197เนี่ย XX ใช่ไหม X เนี่ยผม
ลบอ่ะลบอ่ะ ใช่เป็น x
197เนี่ยผมอยู่บนหัวคุณเนี่ย
ลบนะ ลงมาดิ y 8เกม
197โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมขุดดิ่งเลยแล้วกัน เอ้ยผมไม่มีที่ขุดนี่หว่าตายแล้ว
เฮ้ยแหละ
ลืมไปเลยเดี๋ยวผมไปตัดไม้ก่อนเลยก่อน ผมว่าคงไม่มีทีมอะไรมากวนประสาท ไล่ฆ่าตอนนี้นะ ตอนนี้เราฟูลเหล็กแล้วนะฮะแต่ผมเสียอย่างเดียวคือยังไม่มี
คุยรอดแล้วเหรอ ชิบหาย
ผมขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ย ด้านบนยังไม่เจอใครเลยฮะ
เออเออ
ดีนะที่ตัดไม้
เผาเหล็กต่อแล้วกัน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไปแล้ว
อ๋อ
กินข้าว รอเลย
my god
โอ้ตอนนี้ดาวเนปจูนเหลือเลือดน้อยสุด ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอย เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกเมื่อกี้คุณหนุ่มเขาลด เพราะว่าผมต้องการไม้วะ ไม่ต้องแล้วคุณเจมส์เดี๋ยวผมมีละ ผมไปตีวัวเอาเนื้อเอาหนังเอาทุกอย่าง โจะโจะ มอนของผมก็ตัดให้มันไม่ยากเย็นนะ
โอ้
มอนน่ะยากแต่ว่า นิมอลมัน
ผม full iron แล้วนะ
ซีซั่นหน้าผมขอเป็น 1.8 นะ
ผม full iron แล้ว
เออเหมือนกัน
ชาติหน้าผมก็อยากได้เหมือนกัน
คือแบบอ๋อจำกับ 1.9
แต่ คือวิธีของผมอะคือต้องพยายามไม่บวกกับมอนนะ ไม่งั้นมันจะทำให้คุณตายฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปขุดแถว bedrock ต่อ
แถวนี้ลาวาเยอะมากเลยอ่ะ
แล้วเจอ diamond ไหมครับ
แถวนี้เถื่อน
ไม่เจอเลยอ่ะ
ยังไม่มีใครตายเนาะ
อุ๊ยชิบหายเอ้ยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
เริ่มขึ้นไปบนเรียงคนนะฮะ
คุณเป็นไรคุณเป็นไร
ไอเนี้ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
Silverfish
เออ silverfish
silverfish เหรอ เฮ้ยถอยมาเลยถอยมาเลย
โอ้ โอเค
เลือดคุณเหลือเยอะไหมคุณเจมส์
กิน
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้
เฮ้ย
อะไรนะครับ
ผมเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วอะผมรู้สึกเหมือนเห็นใครบางคน
นี่กางเกง
มันจะมาเอาผมไหมเนี่ยตายแล้ว
โอเค
โอ้ เรา โอ้สีแดงยังอยู่กันครบเลย Oh my god น่ากลัวมาก
อาจจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเรา โอเคของน่าจะฟูลแล้วโอเคเดี๋ยว
เราจะขึ้นไปเลยไหม
ไม่ต้องขึ้นก็ได้มั้งอยู่ล่างไปก่อนอยู่ล่างไปก่อน ตอนนี้ด้านบน
เราต้องรอให้เขาบวกกันเสร็จก่อน
ใช่ ผมว่าข้างบนเนี่ยยังไม่ปลอดภัยเลยผมขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมว่าผมลงละ ปิดปิดปิด ปึ๊บ โอ้โหมีลิฟต์ส่งมีลิฟต์ส่ง
โอ้
ดู VIP เอาอาหารโอเค ผมไม่เก็บถึง1 stack นะอันตรายด้านบน
โอ้
มีใครมีแอปเปิลไหมฮะคุณเจมส์ทำไอ้นี่เลยก็ได้นะ
แอปเปิล ผมมีอยู่นะ
ทำอะไรฮะ
ทำไอ้นั่นอะไอ้แอปเปิลทองอะถ้ามีพอนะ
ผมทำไปแล้วผมทำไปแล้ว
คุณมีกี่อัน
ทองหมดแล้วทองหมดแล้ว
มีกี่อันอะ
ผมมีอยู่5อันในตัวในของ
ใคร เลือดน้อยกินเลยใครเลือดน้อยกินเลย
ผมเพิ่งกินไป
วิธีเล่นของพวกคุณอะมันต้อง safe
ผมค่อยกินตอนจะ PVP แล้วกัน
เมื่อกี้มันผมเจอนิวผิด
หลายคนแม่งเจอกันแล้วไม่ชอบกด
ก็เลยกินไปก่อน
shift นะฮะ เลยไม่รู้
ตายนี่ก็คือ
อ๋อ
แมน
รู้สึกว่าน่าใครน่าจะตายคนแรก
ผมว่าผมอาจจะตาย
ไม่รู้อ่ะน่าจะผมมั้ง
อาจจะเป็นผมก็ได้
เพราะว่าผม
ผม PVP ไม่เก่งด้วยแต่เรื่องการฟาร์มนี่ค่อนข้างที่จะ ชิลอยู่
แต่ผมไอเนี่ยผมติดไอเนี่ย
โอ้ยไม่อยากลง
ตีแบบรัวๆอะ
PVP ผมได้อยู่นะผมไม่ถนัดกับ 1.9 ผมไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่า
เออเหมือนกัน
ผมว่าเช่นกันนะ
วาง
1.9 1.9 คุณต้องชาร์จแล้วฟันอะ
redstone เลย
แบบชาร์
ใช่
เมื่อกี้ผมตีรัวๆเลย
จแล้วฟัน
ใช่เมื่อกี้ผมก็ตีเลยเหรอ
ผมคุณไป bedrock เลยด้วยลืมไป
เพชรดิเพชรเพชรมีไหมแถวนี้
เจอหรือยังอะ ไม่อยากได้เพชรมากเลยอยากทำเป็นชาร์จนะ
โอ้ อยากเป็นชานอะ
ต้องการแบบอย่างน้อยขอ protection อะ เป็นไทยเลย
โปรเทค
protection protection 2นะถ้าทำได้ อย่างมากที่สุดอยากได้ protection 2มาก
คือว่าน่าจะมีเมืองแถวนี้
เฮ้ยผมได้ยินเสียงลาวาว่ะ
นี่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 
แล้วเสียงหมาเห่าด้วย ลาวาไม่พอมีหมาเห่าด้วย
ใช่
หมาไม่หมาบ้านผม
คุณเบนโอ้โหคุณเบนเขาลงนรกแล้วเขาไอ้นี่มากเลย
ระวังนะ
เขาน่าจะได้เลเวลอะ
โอ้ my god
ผมไม่เจอนะ
1.8 1.8
ไม่เจอเลยพงเพชรเนี่ยขอสักหน่อยเถอะ ให้ฉันจะได้ไหม
ขอสัก5 เม็ดก็ยังดีอะ
สักหนึ่ง stack อะไรเงี้ย
เว้ย
What the หนึ่ง stack
หนึ่ง stack เดียวโอ้โห full diamond เลย นะ โอ้เจอเหล็กเจอเหล็ก โอ้เจอ3ก้อน
ผมมาเยอะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
เอ้ย
เน็ตผม2
และตอนนี้ทุกคนกดดันอ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณมิกรถคุณมิกรถ ติดกาเวลแน่นอน เขารอดแล้ว เฮ้ยไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแดงแดงสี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 แดงตาย ตาย ไม่ตายตายดูดูดูดิสีแดง
ทำไม เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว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 
ครึ่งหัวใจครึ่งหัวใจ
เฮ้ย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 
ตายดิตายดิตายดิ
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
ตายไปดิตายไปดิตายไปดิ
ตายตาย
ตายตายตาย
รออะไรวะครึ่งหัวใจเนี่ย
โอ้ ยโคตรหัวใจอ่ะโอ้โหแบบทุกคนเนี่ยแม่งแช่งให้ตายว่ะ
ตายดิตายดิ what the fuck
<laughs> ตายดีตายดีไม่ตาย
อื อ
ทำไมทุกคนแม่งเหลือครึ่งหัวใจแล้วไม่ตายวะมันคืออะไร
ไม่ใช่ก็
โอ้ เดี๋ยวแต่เละ
เราจะขึ้นไม่
ทำไมไม่ตายเว้ย อยู่ทำไมเนี่ย
โอ้ย โคตรเซ็ง
อยู่ทำ
แย่จริง
เวลา
อย่างนั้นรถสุด
แย่โคตรแย่
เฮ้ยแต่ไอคนที่ชื่อไอเนี้ยเขาเหลือครึ่งหัวใจแล้วแล้วเขากินแอปเปิลทองไปด้วย แต่ไม่เขากินตอนนั้นเขาเตรียมบวกแน่เลยใช่ไหม
น่าใช่อะ
ผมว่าน่าจะใช่อ่ะ อืม นี่เราไม่ต้องลงไอ้นี่ก็ได้เราฟาร์มอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้
ของก็ฟูไปเอง โหคุณมิกกับคุณดอนแม่ง ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ทำไมไม่ตายตายไป
โอ้ episode นี้ไอ้ไม่ใช่ season นี้แม่งผมโคตร lag ผมช้ามัน
จริงเหรอแหลกจริงอ่ะ
ผมไม่ค่อยนะ
ผม lag คือ
ผมไม่แหลกเลย
แหลก
รีเน็ตอะซึ่งผมขี้เกียจถ้ารีเน็ตผมมันต้องรอประมาณทีเนี่ย
นะ
เราขี้เกียจรอ
ก็พยายามหน่อยแล้วกันฮะ
เล่นไป
พยายามอย่าตาย พยายาม save ตัวเองอย่าไปบวกมอน
ผมพยายาม
ถ้าเจอคนก็ซัดมันเลยอ้าวจบ
ซัดเลยเหรอ
อ้าวจบแล้วเย่